สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักตกปลาทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนาเป้หนึ่งเดียวนะครับ อ่าสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยพาทำ อ่า การเคลือบเงากบกระโดด ยังไงให้เงานะครับ คลิปนี้นะครับ เมื่อผมทำทำกบกระโดดเสร็จแล้ว คลิปนี้ผมจะพามา ดูการประกอบดวงเบ็ด ให้พร้อมตกเลยนะครับ มีวิธีการใส่ ชิ้นส่วนต่างๆยังไง ก็ตามไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สำหรับกบกระโดดสามเหลี่ยมของเรานะครับ เบ็ดที่เราจะใส่กบกระโดดนะครับ ผมแนะนำให้ใช้อย่างน้อยก็ต้องเป็น สองโอ นะครับ เบ็ดสองทาง เบ็ดสองทาง สองโอ นะครับ ถ้า หนึ่งโอ จะเล็กไปนะครับ สองโอ กำลังดี ถ้า สามโอ ก็ก็จะใหญ่ไปหน่อยนะครับ หลังจากที่เรามีตะขอเบ็ดแล้วนะครับ ก็จะมี ลวดถ่วง ลวดถ่วงนี่ผมใช้ เบอร์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัดอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ เบอร์ หนึ่งจุดสี่ ตัด สิบสี่ เซนความยาวนะครับ แล้วก็จะมีกาดกันสวะ นะครับ แล้วก็จะมีพู่ยาง ที่ต้องใช้ แล้วก็จะมีท่อหด นะครับ อุปกรณ์ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันเลย ขั้นแรกนะครับ เราก็ใส่ตะขอเบ็ดเข้าไปใน ในตัวเหยื่อเราก่อนนะครับ โดยการใส่นะครับ ให้หันให้หันตะขอเบ็ดขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ อย่าหันคว่ำลงล่างนะครับ ให้หันขึ้นบนอย่างนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการใส่ กันสวะนะครับ การใส่กันสวะ ผมก็ จะ ใช้ตะขอเบ็ดปักเข้าไปในในลวดใน ท่อกันสวะเลยนะครับ จากนั้นก็ดึงเข้ามาให้ถึงข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปักเข้าไปแล้วก็ดึงเข้ามา จากนั้นนะครับ เราก็ พับกลับมาหาปลายเบ็ดเราอย่างนี้ เอามาวัดเพื่อตัดนะครับ ตัดให้มันยาวกว่าปลายสุดของเบ็ดนะครับ ให้มันมาถึงช่วง เกสรเบ็ด พูดง่ายๆครับ ให้ถึงช่วงเกสรเบ็ด อย่าตัดสั้นเกินนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย ถ้าเราตัดสั้นเกินนะครับ เวลาเราไปปัก กันสวะแล้ว มันจะหลุดนะครับ ตัดให้ยาวไว้หน่อย ตัดให้ยาวไว้หน่อยไม่ผิด ถ้ามันยาวเกินเราตัดเอาทีหลังได้นะครับ แต่ถ้ามันสั้นเกิน เราไม่สามารถที่จะต่อมันได้นะครับ ตัวนี้ต้องเข้าใจไว้อย่างนี้นะ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองด้านครับ เมื่อเราได้สองด้านอย่างนี้แล้วนะครับ ก็นำมาเสียบเข้าที่ ปลาย ตะขอเบ็ดของเราเลย จากนั้นก็ใช้มีดนะครับผ่า ผ่าด้านหลัง ของกันสวะนะครับ เพื่อที่จะให้ กันสวะเรามันแตกง่ายนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้
ถ้าเราไม่ผ่า
ได้
กาดกันสวะจะไม่แตกนะครับเวลาปลากัด
คำ
ผมแนะนำให้
กับเรื่องของเงิน
นานาผ่าให้ยาวๆไว้หน่อยนะครับ
ที่พี่น้องบริจาคที่ผมได้เล่าไปว่าเป็นเงิน ในการ
ถ้าผ่าสั้นมากก็อาจจะแตกยากให้ผ่ายาวๆไว้หน่อย
การที่เรา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งเงินนะครับที่จะต้องถวายพระอุปัชฌาย์พระครูสวดพระหลัก
ครับ เวลาปลากัดมันก็จะแตกปุ๊บอย่างนี้นะครับ
ตรงนั้นนะครับพี่น้องสบายใจได้นะครับเพราะว่ามีเจ้าภาพ
ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของเงินที่พี่น้องบริจาคไปแล้ว ที่เป็นต้นเงินที่เป็นซองนะครับในตู้บริจาคนั้น เพื่อนที่นำไปนะครับนำไป แยกส่วนนะครับตรงนี้ถวายปัจจัยกับคุณเจ้า มีเจ้าภาพแล้วฉะนั้นในส่วนที่พี่น้องบริจาคนะครับเพื่อนที่นำไปสร้าง
ทำให้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย เวลาปลากัดก็จะแตกนะครับ
ห้องน้ำนะครับห้องน้ำให้กับ พระบวชใหม่นะครับซึ่ง บางครั้งนะครับเวลาทำทีในวัดนั้นนะครับ
ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ต้องผ่าเพิ่มถ้าตัวไหนที่มันเรากดแล้ว
เป็นการที่ว่าลำบาก ที่ว่า
มันยังไม่แตกนะครับเราก็ทำการผ่าเพิ่มนะครับ
ห้องน้ำกระทันหัน แล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ไกล
ผ่าผ่าจนกว่า
นะครับ
เวลาเราเอามือกด
นั้นก็ ตรงนี้นะครับที่เป็นสร้างห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเก่า
มันจะแตกอย่างนี้ นะครับอย่างนี้คือได้แล้วนะครับ จากนั้น
ที่ใช้กันมานานแล้วนะครับก็
เมื่อเราใส่กาดกันสวะเสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำการใส่
เนื่องจากเราได้สร้างศาลาหลังใหม่ขึ้นมา
ลวดถ่วง การใส่ลวดถ่วง
ก็
เราจะพันจาก
ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วนะครับห้องน้ำเก่าก็ก็ได้
ด้านโคนของเบ็ด มาหาทางปลายเบ็ด โดยการวางแล้วก็ใช้คีมคีบ
รื้อถอนไป
แล้วก็พันรอบตัวเบ็ดเลยนะครับ
ฉะนั้นก็อีกสร้างห้องน้ำใหม่ขึ้นมาที่นะครับให้ติดกับกุฏินะครับ
พยายามดึงเข้าให้แน่นๆเวลาเราพัน
พี่น้องบริจาคที่เป็นต้นเงินที่เป็นซอง
เพื่อที่มันจะได้ไม่รูด
ที่
ดึงให้แน่นๆ
พี่น้องบริจาค ในการที่ว่ามาทำบุญนะครับ
แล้วก็พันเข้าไปให้สุดเลย
บท นั้นเป็นที่ใช้
ใช้คีมหนีบปลาย
ของผู้ แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่า
แล้วก็หนีบโคนเก็บให้เรียบร้อย
เงินนั้นเอาไปสร้าง ถาวรวัตถุนะครับเรียกว่าถาวรวัตถุขึ้นในพระพุทธ
ประมาณนี้ จากนั้นนะเราก็จะมาใส่ท่อหดกัน
ในวัดวาของเรา
การใส่ท่อหด
พี่น้องได้รับทราบ
ท่อหดที่เราจะเอามาห่อกับลวดถ่วงนี้ไว้เพื่อ
ตอนนี้สำหรับการปลดลงน้ำเรียบร้อยแล้ว
ไม่ให้ลวดถ่วงมันคลายตัวออก
เรียบร้อยแล้ว
เราก็จะใช้คีม
ส่วนของ
คีบเอาปลายตะขอเบ็ดนี่รวมเข้าด้วยกัน
ถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระคุณเจ้า
จากนั้น ให้ใช้ท่อเหล็ก เล็กๆอย่างนี้ สวมเข้าไปที่ปลายเบ็ดเรา ดันเข้าให้อยู่อย่างนี้ ขั้นตอนนี้ระวังนะเดี๋ยวถ้ามันกระเด็นออกมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะปักมือเราได้เลยนะ ก็ใช้ท่อหดสวมตามเข้าไป แล้วก็ไล่เข้ามาข้างในครับ ผลักท่อหดให้มันเข้ามาข้างใน ก็จะ ค่อนข้างที่จะยากนิดๆนะครับขั้นตอนนี้ จากนั้นก็ ดึงท่อหดเรากลับออกไป เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะได้อยู่อย่างนี้ จากนั้นท่อหดเรา เราก็จะใช้ไฟแช็ก ทำการลนให้เข้าหดตัว ลนให้รอบๆข้างให้เข้าหดตัว ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการใส่ท่อหด ก็จะได้มาอย่างนี้ และขั้นตอนขั้นตอนทุกอย่างที่ผมทำทำในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปกระจายออก ให้ดูเป็นคลิปเป็นคลิปไปทีละทีละขั้นทีละขั้นแบบละเอียดยิบนะครับแต่อันนี้ผมจะสอนประกอบก่อนว่าขั้นตอนการประกอบเป็นยังไงมั่งนะครับ แล้วขั้นตอนการใส่ท่อหดการใส่กาดการสวะอะไรประมาณนี้ผมจะไปกระจายคลิปออกอีกที่หนึ่งก็กดติดตามคลิปผมไว้ เดี๋ยว ผมจะกระจายให้ดูแบบละเอียดแบบสอนละเอียดยิบนะครับ ขั้นตอนการมัดพู่ยางครับต่อไปเมื่อเราใส่พวกนี้เสร็จเราก็จะมัดพู่ยางกัน มัดพู่ยางเรามีพู่ยางอยู่หนึ่งแผ่นมันติดกัน เราฉีกไม้เป็นสองชิ้นเท่ากันอย่างนี้ ชิ้นหนึ่งวางข้างบนหลังเหยื่อ อ๋อก่อนที่ก่อนที่จะวางให้เรามาทำบ่วงก่อนนะครับ ทำไปทำมาก็ลืมขั้นตอนเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยให้เราใช้สาย พี อี พี อี เศษ พี อี เก่าอะไรก็ได้ครับมาขอดปมหัวสาย พี อี ขอดปมไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการหลุดนะขอดปมสาย พี อี ไว้เฉยจากนั้น ทำเป็นบ่วงให้มันรูดได้นะครับ เพื่อนๆจะมัดยังไงก็ได้ให้มันรูดได้แล้วให้มันอยู่อ่ะ นี่นะครับเป็นบ่วงนี้บ่วงจะรูดได้ขยายใหญ่ได้ รูดเข้าเล็กได้เนี่ยประมาณนี้ครับ จากนั้น นำ พู่ยาง วางข้างบนเรือหลังเหยื่อหนึ่งตัว วางท้องเหยื่ออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งอีกหนึ่งแผ่นพูดผิดพูดถูก ท้องเหยื่อหนึ่งแผ่นหลังเหยื่อหนึ่งแผ่น จากนั้น นำบ่วงที่เราทำไว้ในสาย พี อี เนี่ยสวมเข้าไป สวมมันเข้าไป แล้วก็รูดบ่วงให้มันรัด พู่ยางของเราเข้ากับตัวเหยื่อ แล้วก็ ดึงเข้าให้แน่น นะครับ พู่ยางของเราเราก็วางให้มันเท่าๆกัน ให้เท่ากันทั้งสองด้านนะครับด้านบนหรือด้านล่างนะ ดึงเข้าให้แน่นอุ้ย ขาด สายขาดครับเอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ มีปัญหาหน่อยนึงนะครับ สายมันสาย พี อี มันหลุดเมื่อกี้เอาใหม่ เอามาอีกรอบ ถือว่าทำซ้ำแล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับ ผมจะเอาอย่างนี้เลยนะ จะไม่มีการตัดต่อ โอเค เอาใหม่ ก็เหมือนเดิมแหละครับ วางบนหนึ่งวางคล้องหนึ่ง ขั้นตอนเดิมครับ สวมเข้าไป เมื่อกี้สาย พี อี ผมมันมันขาดออกนะครับ ก็เลยต้องได้มากลับมาขั้นตอนนี้ใหม่ เมื่อเรามาถึงก็ดึงเหมือนเดิมแหละครับดึงเข้าให้แน่นอย่างนี้ เพื่อนๆจะเห็นมันรัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดึงเข้าจากนั้นก็ทำบ่วงเข้ามาอีกรอบหนึ่งบิดสาย พี อี คล้องทับอีกรอบหนึ่ง เพื่อป้องกันการหลุดนะฮะป้องกันการหลุดเหมือนเมื่อกี้ อย่างเงี้ยนะฮะ แค่นี้ จากนั้นเราก็ทำการตัดสาย พี อี ส่วนที่เหลือนี่ออก เพื่อ ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าจะให้ดี ให้เพื่อนๆใช้ไฟแช็กจุดเงื่อนสาย พี อี ที่เราตัดเมื่อกี้ เนี่ยอย่างนี้จะไม่หลุดเลยนะครับ จะไม่หลุดเลยจากนั้นเราก็ทำการฉีกพู่ยางเราออก ฉีกง่ายๆเลยนะครับพู่ยาง ทุกขั้นตอนที่ผมทำในในครั้งคลิปนี้นะครับ ผมจะกลับไปกระจายทำออกอีกเป็นคลิปย่อยๆนะครับเป็นคลิปย่อยๆออกไป แบบละเอียดนะสำหรับ นานาท่านใดที่ดูยังไม่เข้าใจในคลิปนี้ว่าขั้นตอนการมัดพู่ขั้นตอนการใส่ท่อหดขั้นตอนการใส่ กาดกันสวะต้องใส่ยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปกระจายคลิปแบบละเอียดอีกทีนึง ก็เพื่อนๆก็กดติดตามเอาไว้นะนะติดตามเอาไว้นะครับเนี่ย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานนี่เราไปตกได้เลยนะครับคราวนี้ ก็จะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยได้กบยางเอ้ยได้กบกระโดดสามเหลี่ยมสวยๆมีพู่ยางอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบอ่า ชุดเบ็ดใส่กับกบกระโดด ถ้า ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็ คอมเมนต์มาถามได้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอสวัสดีครับ